หกเดือนแรกเราประสบปัญหามากว่าทีมยังไม่สามารถสะกดจิตให้มีความแมสหรือความ
คลั่ง
คลั่งได้เท่าตัวละครที่เราตั้งบาร์ไว้ว่าจะต้องประมาณนี้
จริงเหรอครับ
วันชมว่าจืดเหมือนน้ำเปล่าเลย ทั้งทั้งที่มีบทสัมภาษณ์ที่เข้มข้นมากแต่ยูเขียนบทออกมาจืดเหมือนน้ำเปล่า
อ๋อ แล้วสมมุติมองย้อนกลับไปตอนนั้นมันมันขาดอะไรอะ
ไม่ผมว่าผมไม่กล้าคิดฮะ
อืม
คนทำยังจิตใจยังทะลุออกมาไม่ได้
เหมือนตัวพระเอกหมื่นล้านผมคิดได้แค่แบบสองแสนอะไรเงี้ย
จริงเหรอครับ
<laughs> ตัวละครมันต้องไปเรียนก่อนเพราะว่าพี่มันถึงจะเข้าใจธุรกิจอะไรเงี้ยมัน
เออหรือ
เออๆๆ
มันติดล็อกเยอะครับ
หรือว่าจะทำอันนี้เขาจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะสำเร็จงั้นเขาต้องมันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อว่ามันจะสำเร็จ
มี step มีอะไรเงี้ย
อะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็บอกไม่ต้องคือเราแบบไม่เอาเหตุการณ์นี้เราไม่เอาเพราะมันมัน
เยอะแยะไปหมด
อืม
มันไม่ใช่คนคนนี้ไม่ใช่ตัวละครเนี้ยพี่จะพูดว่าเวอร์ชันหน้าไหนลองคิดเหตุการณ์แบบที่ถ้าตัวเองกล้าทำไม่ต้องเขียนมา
อื
ให้เขียนเหตุการณ์ในระดับที่คิดว่าตัวเองแบบไม่กล้าทำแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ม เออๆๆๆ
แล้วพอทำอย่างนี้กับเขาไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ เข้าใจในที่สุดเหมือนกับว่าทะลุออกมาได้ในที่สุดหลังจากหกเดือนนั้นจริงๆเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่งกันจริงๆอ่ะประมาณปีครึ่ง
ครับ